นะครับตัวนี้จะเป็นเจ้าตัว Isuzu นะครับ ข้าวหลามนะครับ ตัวนี้จะเป็นปี08แล้วนะครับ สีสันรอบคันนะครับบางๆนะครับ พอดีสวยๆเลยนะครับล้อแม็ก นะครับ แม็กเดิมโรงงานนะครับสีเงาฉ่ำๆเลยนะครับ นี่ครับ ลองดูนะฮะ สีสันรอบคันก็ ผมตีให้ 90% เลยแล้วกันนะที่เหลือก็เป็นรอยขนแมวไปแล้วกันนะครับ ริ้วรอยเล็กน้อยมากนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู ครับ แม็กไลเนอร์ก็ยังสวยๆอยู่นะครับ หลังคาก็ใสๆเลยนะครับ เป็น SLX แล้วนะครับตัวนี้นะครับ ดูความสวยงามนะครับ ภายในนะครับ ภายในก็จะเป็นนะครับแผงประตูก็สวยนะครับกระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับมองข้างปรับไฟฟ้าได้ปกตินะครับ เบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับ ภายในเดิมๆครับผมมีจอ2 ดินนะครับใช้งานได้ปกตินะต่อบลูทูธได้นะครับ เบาะหลังก็ประมาณนี้เลยครับแต่ตะเข็บนิดนึงนะ โอเคหุ้มได้นะครับกล่องเก็บแว่นมีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องกันบ้างนะครับ ติดแล้วนะครับ ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ไมล์170,000นะครับกับอีก 7,000 นะครับเศษๆนะครับ ขออนุญาตเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับ นี่ ห้องเครื่องก็เดิมๆแบบนี้เลยครับ ตัวนี้ น้ำไม่ดันนะครับควันไม่ขาวแน่นอนนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ปี08นะครับรหัสเพจ H8 นะครับเครื่องเดิมนะ ดีเซล 2005 คอมมอนเรลนะครับ เทอร์โบนะครับ สวยๆแบบนี้เลยเกียร์เข้าชิดๆนะครับไม่มีหลุดนะครับ เสียงเครื่องก็เงียบๆอะครับ กด EGR แล้วเรียบร้อยนะครับ EGR แล้วนะครับ เทอร์โบเดิมนะครับ ฟังเสียงท่อกันหน่อยนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ท่อตรงหน้าเพลานะครับ สไตล์วัยรุ่นนะครับผม ครับ อันนี้นะครับ สนอกสนใจนะครับจับจองนะครับเข้ามาได้ที่เบอร์นะครับ0955นะครับ391 349นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ ราคาน่ารักมากนะครับ
รถสวยได้บางเดิมเลยค่ะ เอกสารครบพร้อมโอนมาส่งต่อกันในราคาขายเงินสดเพียง 169,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถอยู่ปากน้ำสมุทรปราการ ติดต่อได้ที่เบอร์ 095-539-1349 คุณกิค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ สามารถเข้าไปดูเครดิตของผู้ขายได้ทาง Facebook ได้ตามรูปที่ขึ้นให้นี้ได้เลยค่ะ รถสวยเครื่องแน่นๆนะคะ น็อตแน่นเดิมจากโรงงานไม่มีขยับ เครื่องสวยเต็มค่ะ รถมีตำหนิตรงขอบกระบะนะคะ มีรอยเจาะตามรูปเลย ส่วนกระบะไลเนอร์สภาพสมบูรณ์อยู่ค่ะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสวยครบจบเลยไม่ต้องเก็บงาน เติมน้ำมันอย่างเดียวใช้งานต่อได้เลยค่ะ สนใจยังไงก็โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ มาดูตัวจริงมาทดลองขับก่อนตัดสินใจกันได้เลยค่ะสำหรับท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะซื้อรถมือสองอยู่ แอดมินแนะนำให้ลูกเพจทุกท่านเห็นรถตัวจริงก่อน ไปคุยไปทดลองขับกันหน้างานก่อนจะจ่ายเงินทุกครั้ง หรือสำหรับท่านใดที่อยู่ไกล อย่างน้อยขอให้วิดีโอคอลดูรถกันให้ชัดเจนก่อนโอนเงินมัดจำทุกครั้งค่ะ ส่วนเรื่องเอกสารควรตรวจสอบให้รอบคอบทุกครั้งเสมอนะคะ เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดต่างๆที่จะตามมาในภายหลังได้ค่ะ ซึ่งทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางโฆษณารถมือสองเท่านั้น ทางช่องไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆกับทางเจ้าของรถหรือทางผู้ขายเลยค่ะ ดังนั้นจึงควรตรวจสอบให้รอบคอบเสมอก่อนโอนเงิน เพราะหากเกิดข้อผิดพลาดใดๆ ทางช่องจะไม่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นค่ะ ท่านใดสนใจยังไงก็ไปดูไปคุยกันหน้างานไปทดลองขับกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนนะคะ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ